อุ้ยดอกบุ
เขาเห็นว่ากระดอกหนึ่ง
อู้ค่ะ
เห็นเห็ดเหลมอย่าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับผม
ว่าสิสามสี่มื้อจังมานอนบ้านสองคืนบ่คืนหนึ่ง
คืนหนึ่ง
ซ้ำคืนหนึ่งค่ะ
ครับ
กลับมาใหม่
ได้ข่าวว่าเห็ดออกอยู่ดงพุ่นละแต่หากบ่ได้ไปพี่น้องเลยก็เลย
มีหัวจักดง
แม่นก็เลยมาเลาะอยู่แถวอันเคยมาหานี่ละ
มองเก่า
เออไปรู้น้ำกันคือเก่าแหละครับมื้อนี้มาสวยแล้วมื้อนี้
ค่ะ จ้า
ตะเวนออกแล้วครับเอาย่างปลาน้ำกันคือเก่าแหละครับไป
ค่ะ
ไปย่าง พอแล้วครับหนึ่งดอก นี่สวยจ้ะ ดอกแรกให้มัน นี่ครับเป็นอะไร ตุ่มๆงามเลย
เป็นตะลึกตะขายขึ้นมาเลย โอ้
สวย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง งามตุ่มๆอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ ดอกนี้ งามแท้ นี่ครับเพชรเพิงเพชรเพิงไปเลยเนาะนี่ ปึ๊บ โอ้ยเพิงเขากำ อ๋อดอกใหญ่แท้
ดอกใหญ่
เอ้ย เขาเห็นว่ากระดอกหนึ่ง
อู้ขานะ
มันใหญ่หนึ่ง
โม
อืม สองอยู่นี่ก็ดิ
สาม
สามบ่
สี่พี่นะพี่นะมาเบิ่งทางนี้
โอ้ย
ปาด บูดอกบุ
หกดอก ให้มึงเดียวเลย
โอ้ยอยู่เข้าอยู่เข้า นี่นี่
ตุ่มๆ
โอ้
ยังบ่ทันฮอดหม่องบ่บ่ได้เห็นไว้อยู่ครับ
แบก่อนมันมา
แม่น
หืม
นี่
ปาด
บักใหญ่คือกัน
ค่อยว่าอลังการแล้ว
โอ้บ่เฮาเพิ่น
โอ
โอ้แต่ก็ใหญ่อยู่
้
บ่มีบ่ นี่ครับ เห็ดเผิ้งเพิ่น สองดอกโอ้ยเผิ้งเขากำ
โอ้โห
ขาใหญ่ครับ
หมดแล้วบ่
<laughs> สมบูรณ์ขนาด หมดแล้ว ว้าตรงนี้ก็ เอาตาจองไว้แล้วเด้นี่เบิ่งทรง มีดอกงามครับมื้อนี้ก็ได้
อืม
นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ยเผิ่งอันนี้
เอาสองดอกมา
ไหนเห็ดนะ โอ้เป็นเห็ดละโงกน้ำกวาง หาดอกใหญ่เลย เบิ่ง
แต่พี่ก็มีเฮ้ยดอกน้อยเฮ้ย
แม่นบ่ โอ้ กระโดดดองเลย นี่ เห็ดผึ่งอันนี้ เห็ดผึ่งขมจังหน่อย
ผึ่งหวาน
เห็ดผึ่งขมๆมันหวานครับนี่
ขมๆมันหวาน
อีหลีอีหลี ป๊าดใหญ่แท้ โอ้ย โอ้ยความอลังการ
สมบูรณ์ขนาด
ที่ละโงกครับ สองดอก นี่ก็บ่เห็น เห็ดดินกับป้าดอกงามเลย เห็ดดินมีแต่ดอกใหญ่ๆครับบางนี่
นั่น โอ้เป็นตาสะออนแท้
โอ้ตูมใหญ่แท้ โอ้ดอกนั้นตูมใหญ่อีหลี
ตรงนี้ก็ใหญ่ อือหือ
ป๊าดรอบนี้มีแต่ดอกใหญ่ สามดอกครับอยู่นี่
ดอกมันคือแตกค่ะเธอ
มันดันนั่นคือวะ
นั่นบ่ตองบ่ อือหือ
อืมใหญ่ดี ขาดงามแท้ อืมงามอีหลี โอ้ตุ่มๆก็มี ตุ่มปานเห็ดกอน้อยเนาะ
เฮ็ดก่อน
นี่
แกงแซ่บเลยนี่หวานเนาะ
นี่แบบนี้มันหวาน แซ่บดีครับ ป๊าดงามเลย
กลมรวมกิมดีมอยู่เนาะ
อืม โอ้ย ดอกใหญ่ครับบานเข่ง
มันเค็ง
เข่งคือเทิง
ขานิดนึงเค็ง เค็งเป็นโคกบ่
ๆอืม โถยเพิ่งเข้าครับ โอ้ย
ก็ได้ดอกเดียวเด้อหือ
<laughs> ดีแล้วมันยังอยู่
บ่
น้อง
อือ
มันได้ออกใหม่รอบนานอยู่ละ
เห็ดผึ้งนะคะ
เพิ่งเขา เห็ดกอกอ
ปาดคือมาสูงโซโครกอยู่แท้
เห็ดผึ่งมัน
หวาน
หวานครับ เห็ดผึ่งขมหวาน มันขมอมหวาน
โอ้ ขาพุ่นน่ะ
ได้ดินดอกใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้นี่
อุ้ยสามดอก จุ่มเดียว เอานี้ตุ่มกว่าหมู่ นี่ครับเพิ่งเห็น เพิ่ง โอ้เห็ดผึ่งทหารครับ พอแล้วครับ
อย่าเข้าล้มนะ
ยังมายังมาแต่ไกลครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย
โอ้โห ขาใหญ่ครับ
โอ้
นี่ครับ หนึ่งดอกสวยๆ งามอยู่ครับ พอได้เล็มอยู่
งามอยู่
แต่หักไปลายนู่นครับวันนี้
<laughs> ไปจนเมื่อยแหละ
เออจนเมื่อยแล้วครับ
แต่ก็สิเลาะไปอีกจักหน่อยอยู่ดอกค่ะไปเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นเห็น
ครับ
เฮ็ดนมกวาง
พอแล้วครับเฮ็ดแหล่หนึ่งดอก อืมงานตามหามันโดน อ๋อดูเบิ่งเห็ดผึ่งทหารดอกนี่ครับ
โอ้
อย่างงามเลย
ขาตันตัน
ไม่ได้ผลกล้าจอมัน
<laughs> ผมบอก
นี่ครับ นี่ครับเป็น สีเพิ่นงามขนาด เฮ็ดเล่น้อยอยู่เลยอันนี้
จักสีหอมบ่นี่ เฮ็ดก่อหมู
ข้อมูลบ่
<laughs> ตั้ง
ว่าไป เนาะ
<laughs> เอาน้ำมันแข็งคืน เฮ็ดก่อเอาอันนี้ก็ สิบานแล้วบ่นี่บ่
เออ พันน้อย
โอ้ น้อย
เอาพี่ไว้เอาพี่ไว้
อย่าเฮแลนถมเมยเด้
<laughs> นี่
เอาคือตุปุอยู่แท้
นี่
อือหือ
นี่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 
โอ้ยเพิ่งเอาผู้ยีบ
จัก
อ้าว
เอ้า
อันนี้ดอกนึง
โอ้นั่นน่ะ นั่นเห็นแล้ว
โอ้ย
<laughs>
อันนี้ดอกนึง
เออท่านได้เห็นปุ่นเสือ
โอ้คือตุปูค่ะแท้ โอ้ขออนุญาตเอาเด้อค่ะอันนี้ เพิ่นถือเย็บละ
โอ้ผูกเห็นยังไงบุ
ตาเลย ถ้ายังค่อยมาเจาะเพชรอันนี้ละ
นี่ ดอกนี่ นี่นี่ อืมมาเลย ไปเบิ่งดอกไงครับไปเบิ่งดอกไง
ดอกนั้นค่อยเห็นดอกนั้นค่อยเห็น
เอ้าเพลอนี่ครับ พี่แมน เฮ้เพลอนี่
เฮ็ดโก้บ่
เฮเล่บ่ นี่ครับดอกนี่ โอ้ตัวผู้อยู่เว้ย โอ้สวยเลย
ขาแน่นเท่า โอ้ย
ไม่นี่ครับเอ้า เป็นยังไงบุ โอ้ได้อยู่ นี่ครับอยู่ในซองดอก ปึ๊บ เป็นไงโอ้ได้อยู่ นี่ โอ้ย งามแท้ ไม่งามแท้ เห็นเห็ดแหลมอย่างนี้สองสามดอก
บ่
อืมแต่มันหนักบานแล้ว
มันก็งามแล้ว
โอ้ยน้ำกวางตูม โอ้โห
โอ้ จนได้นั่งเบิ่ง
นี่ครับตูมๆเลย ไม่จบของเก่าครับ แต่มันนั่น
มือมันมันสื่นนะเนาะ
อืมผู้ใหญ่อยู่สะ อืม
ปุ่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
เกิดเติมอีกดอกหนึ่งโอ้นั่นมันยังน้อยอยู่
นี่ตืบ
นี่ ตัวนี้ ได้เพิ่มอยู่
หัวหา
บ่เป็นอีกบ่เนาะ
จังว่า เยอะก็ดิ
นี่ครับสาบไปซ้ำมาพ่อ อันนี้เลย
ปีนเลย
อืม เขาก็ได้ดอกหนึ่งบางอย่าง
บ่
อืม นี่ ให้เพิ่มไปเลยมาลุ้นกัน โอ้มันเป็นอันนี้
มันเป็นลาแล้ว
อืมเอา เอาไว้สิ อืมพอแล้วครับอยู่ในดอกนึง อืม นี่ โอ้ดอกงามแต่ ตุ่มๆงามเลยครับ ใช่เลยตัวนี้ โอ้ยแมงโจครับ
ไปเจอแล้วตูเพิ่น
จี
ตูเพิ่นเจาะ แต่ว่าดอกเพิ่นแข็งแข็งเนาะ
ไม่นี่ครับ ดอกงามเลย หลายดอกเลย นี่ นี่สิเลโนเงินโอ้นี่ สามดอกครับนี่ นี่ เฮ้ยก็ขอ
<laughs> มีอันนี้นี่อยู่บ่เก็บก่อนแล้วบ่
เออ
เออฟ้าวเนาะฟ้าวเฮ้ย โอ้ย มาตูมแท้นี่
ก็ก่อน้อยครับ แต่หลายดอก
เพิ่นบอบบางขนาดเลย นี่มันเฮ็ดน้ำหมักบ่เฮ้ย
นี่แมน เบิ่ง เป็นตะแกรงสุดขนาดครับ
สุดหอนๆเนาะ
เออ เพิ่งเข้าแล้วมั้งวะ
อุ้ย
เอออีหลีผมพอแต่ไกล ให้ดอกหนึ่ง
ก็เป็นดอกหนึ่ง
จัก
โอ้ย
อ๋อ ดอกนี่ พาดมางามหนึ่ง
กินก่อนดู
อืม
โอ้มีอีดอกหนึ่ง ขาเพิ่นคือเป็นโอ้ขาเพิ่นน้อย
ฟาดอยู่นี่ นี่ สามดอก
นี่
เพิ่งขอกำตุ่มๆ
อึ๊บโอ้โห
โอ้ บินไปหน่อยหนึ่ง
บินไปหน่อยนึงไม่เป็นไรเอาไว้นี่ละ โอ้โห
นี่ครับ พอแล้วให้ละโงกหนึ่งดอก
โอ้ยละโงกดอกแรกของมันเลย
ยังเหลือดอกหนึ่ง
ขายาวแท้
นี่เอาตาเฝ้าไว้เลย
คนจะไปใส่มาบ่
คนแบบที่ละโงกมา นี่ ว้าถึงมันสงามเถอะ
อืม
เราก็เห็นเถอะมองละดอกมองละดอกครับ อ๋อดอกนี้ครับ พอแล้วดอกใหญ่ดอกนี้ครับ
ดอกใหญ่ของขาคือขาวแท้
อืม สวยแท้ นี่ครับ
ออกมาแล้วนะคะ
ผลงานเฮาก็ได้ขอนตา
ของเราอุทัยก็ได้
ของบ่าวผู้ไทยกันนี่เป็นเฮ็ดดินครับ ก็ได้บ่หลาย
เป็นเห็ด อ่าเห็ดดินเห็ดเพิ่งเห็ด
อืม
อย่างหลายอย่างอยู่
เออหลายอย่างเฮ็ดสามปีครับร่วมกันว่าสิบ่ได้พุ่นละมื้อนี้ก็ได้
รวมๆกันมา อ่า
เว้นมื้อหนึ่งครับบ่ได้มา
กลับบ้านนะคะ
มากลับบ้านไป
สาวผู้ไทยว่าสิอยู่บ้านสามสี่มื้อแต่ว่าเพิ่นโทรนำว่าเห็ดออกก็เลยกลับขึ้นมาใหม่
อันนั้นเนาะ ครับพอดีบางยายพ่อ เอฟ ซี ครับมอไซค์เสียงมอไซค์ไปบางอย่างนี่แหละ
<laughs>
เออขอบคุณหลายๆครับแบ่งปันความรู้กันจักหน่อยบางอย่าง
ค่ะ
เนาะ
นี่
ขอบคุณหลายๆนี่แหละครับผลงานเฮาก็ได้ ในการอยู่ครับ ได้อยู่
ถือว่าหมานเติบนะคะวันนี้สาวผู้ไทยก็เกือบเต็มตาแบ่งเข้าบางผู้ไทยแน่แล้วนะคะ
มันเติบอยู่ ครับ เลาะค่อยไปค่อยไปค่อยมาก็พอได้อยู่ครับ เอ้าเฮาสิอยู่กันอีกจัก สองสาม มื้อพู้นล่ะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ให้เสียเที่ยว
แม่
มาแต่ละเทื่อก็ มา
มีเสียค่าน้ำมัน
เออนั่นล่ะเอาไป
อืม ไป
มื้อนี้ก็ออกเมือก่อน
ค่ะ
มื้ออื่นจั่งพ้อกัน
จ้า
เราสิไปโนนใดเนาะ
ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ไปหลายโนน ครับมื้ออื่นก็ท่าเบิ่งกันคือเก่าหั้นล่ะ
ค่ะ
ไปออกเมือบัดนี้ ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ